สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Off Road TV ครับ และวันนี้ครับเราเข้าสู่การทดสอบรถกับ Ford Next Level Experience ครับ วันนี้ Off Road TV นะครับได้รับเชิญจาก Ford ประเทศไทยครับ มาทำการทดสอบรถยนต์ 3 รุ่นย่อยที่เมือง Sapa ประเทศ Vietnam ครับ แล้วก็บรรยากาศตรงนี้เรียกว่าโอ้โห มีทั้งร้อนทั้งหนาว ช่วงนี้เรามาในช่วงของซัมเมอร์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงปลายปีไม่ว่าจะเป็นช่วงพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยอาจจะได้เจอความหนาวเจอหิมะด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าในการทดสอบในทริปนี้นะครับจะเป็น Ford ทั้ง 3 รุ่นย่อยที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่ว่าจะเป็น Ranger Stormtrak ครับหรือว่าจะเป็น Everest Wildtrak แล้วก็ Raptor ครับเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo แล้วก็ข้างหลังผมนี้ Raptor 3.0 V6 ครับ 400 แรงม้า เอาเป็นว่าการทดสอบตอนนี้ผมอยู่ใน track แล้ว ผมอยู่ที่สนามแล้ว ทั้ง 3 รุ่นย่อยจะมีฟังก์ชันอเนกประสงค์ยังไง สมรรถนะโหมดการทำงาน Rock Mode Mud and Rut หรือจะเป็น Sand Mode จะเป็นยังไง ตามปอมไปดูครับ
วันนี้ Ford ประเทศไทยนะคะได้เชิญชวนสื่อมวลชนทั้งจากตลาดประเทศไทยแล้วก็ตลาดอาเซียนนะคะมาร่วมกิจกรรมทดสอบขับรถยนต์ Ford Generation ใหม่ รุ่นย่อยใหม่ล่าสุด ที่นี่ค่ะเมือง Sapa ซึ่งเป็นเมืองที่มีทิวทัศน์สวยงามนะคะเปรียบเสมือนเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของประเทศ Vietnam เลยค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ Ford จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Ford Next Level Experience นะคะเพื่อต้องการสื่อสารถึงการสร้างประสบการณ์ใหม่ที่เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม เส้นทางที่เราใช้ทดสอบขับในครั้งนี้นะคะ เริ่มต้นจากในตัวเมือง Sapa โดยผู้สื่อข่าวนะคะ ได้วิ่งบนถนน local road นะคะหรือว่าถนนชนบท ผ่านหมู่บ้านของชนเผ่าท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เรียกว่าได้ทดสอบหลากหลายฟังก์ชันด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น การควบคุมพวงมาลัยนะคะ การควบคุมรถในพื้นที่แคบ การหักเลี้ยวนะคะ ระบบช่วงล่างนะคะ ที่ช่วยให้นั่งสบายนะคะ ขับขี่ปลอดภัย กล้อง 360 องศาต่างๆ ภายในรถนะคะ ได้ทดสอบขึ้นเขานะคะ ได้ทดสอบกำลังเครื่องยนต์ของรถด้วยนะคะ และเป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้แน่นอนค่ะอยู่ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำเซียวมีที่นะคะ เรียกว่าเป็นเป้าหมายของการเดินทางที่ด้านหลังเนี่ยเป็นนาขั้นบันไดเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเลยของเมือง Sapa ค่ะ และเราได้ใช้นาขั้นบันไดของที่นี่ค่ะ เป็นพื้นที่ในการทดสอบขับ เรียกว่าเป็นการสร้างสรรค์ track ในการทดสอบที่มีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใครจริง ๆ ซึ่งที่นี่นะคะแน่นอนว่าได้ทดสอบหลากหลายฟังก์ชันด้วยกันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ โหมดการขับขี่ต่างๆ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Ford ที่เราได้นำมาใช้ในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นโหมดทรายนะคะ โหมดหิน โหมดโคลนนะคะ แล้วก็สำหรับ Ford Ranger Raptor แน่นอนว่ามีการทดสอบโหมดบาฮานะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Raptor เลย และก็ฟังก์ชันใหม่ด้วยนะคะ เรียกว่า Trail Control หรือว่าเป็น Cruise Control สำหรับการ Off Road นะคะ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่มีทั้งใน Raptor 2.0 ลิตร และ Raptor 3.0 ลิตรค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันที่ลานกิจกรรมนะครับ ซึ่ง ในกิจกรรมแรกที่ทางผมได้มา เขาเรียกว่าเริ่มเป็นฐานแรกสำหรับ Ranger ตัว Stormtrak นะครับ แอบเหนื่อยไม่ใช่หรอ เมื่อกี้เขาให้ลองซ้อมนะครับ วิธีการที่จะใช้ในเรื่องของเขาเรียกความอเนกประสงค์ของ Ranger Stormtrak คันนี้แนว Adventure น่าสนใจมากครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้คุณผู้ชม จะสังเกตว่าจะมี rack หลังคานะครับ แต่เขาจะมีคานนะครับ ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ มาอยู่ด้านบน จากคานที่เป็นอยู่ในตัว rack ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเปิดออกมาแล้ววางขวางนะครับ เพื่อที่จะวางเต็นท์หรือวางสัมภาระอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ทีเด็ดเลยคุณผู้ชมคือตัวนี้ นี่ ตัว rack ด้านหลังนะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับสมมติผมปรับมาอยู่ตำแหน่งนี้ ผมต้องการที่จะวางเรือคายัก กลัวเป็นรอยใช่ไหมเขามีอุปกรณ์เขามีตัวนี้ให้ครับ เพื่อที่จะวางอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นวางเต็นท์วางเรือคายักเรือแคนูอะไรก็แล้วแต่ในกิจกรรม adventure เนี่ยสามารถทำได้ง่าย มาดูครับ นี่ ฮึบ เห็นไหม สามารถวางอุปกรณ์ได้ง่ายๆ สบายๆนะครับ ในการใช้กิจกรรมแล้วก็เอาเชือกรัดหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่คือรูปแบบของ Ranger Stormtrak ที่ออกมาเขาเรียกว่าออกแบบมาเพื่อแนวกิจกรรมที่เป็นลักษณะของ Adventure โดยเฉพาะ ทำคนเดียวก็ง่ายไม่ยากนะครับ ถ้าถึงเวลาเอาเรือลง ฮึบ ผมเอาเรือลง แล้วผมต้องการจะเก็บกับ ฟังก์ชันตัวนี้ใช้งานง่ายครับ ป๊าบนี่ ยกกลับมานะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ เปิดประตูมาปึ้งฮึบเสร็จหนึ่งข้างนะครับ เหลืออีกข้างหนึ่งคือฝั่งโน้นฮึบยกปรับเปลี่ยนมา ใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็เสาอากาศที่ถูกถอดไว้ แค่นี้ครับ ฟังก์ชันง่ายๆสำหรับ Ranger Stormtrak ที่ปรับเปลี่ยนเรื่องของความอเนกประสงค์ในการใช้งาน เดี๋ยวมีกิจกรรม Challenge ให้แข่งกัน ใครสามารถทำได้เร็วที่สุด ผมอยู่รถหมายเลข 14 นะครับ ร่วมกับทีมของทางพี่ฮาร์ดแล้วก็น้องแชมป์มาดูกันว่าใครจะทำได้ที่ 1 ไปครับใน station แรกจะเป็นลักษณะของบ่อโคลนนะครับ โหมดที่ให้ใช้ก็คือโหมด Mud and Rut นะครับ ในตำแหน่งเกียร์ 4 Low ในโหมด Mud and Rut เนี่ยก็จะมี Diff Lock หลังอยู่แล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นลักษณะของ traction ลักษณะการบังคับล้อต้องดูครับ อยู่ในร่องแล้วไม่น่าห่วงครับ แต่ถ้าขวางร่องเมื่อไหร่นี่เรียบร้อยครับ ในจุดแรกของ Everest ครับ ใน track ของ Everest ตัว Wildtrak ครับก็ใน station ที่ 2 หรือว่า track ที่ 2 ก็คือร่องหินหรือว่าบ่อน้ำครับ ตรงนี้ครับทาง instructor หรือว่าอาจารย์ต่อก็บอกไปว่าจะมีในจุดที่ใช้ได้ก็คือ Hill Descent Control ครับ ตรงนี้มันเริ่มเป็นร่องนะครับ อาจจะทำให้มีใต้ท้องบ้างเล็กน้อย แล้วก็สิ่งหนึ่งครับที่ทางทีม instructor บอกก็คือต้องมองสัญญาณมืออยู่ตลอดเวลานะครับสัญญาณมือบอกให้ตรงครับ แล้วก็ให้เดินหน้า เป็น Everest Wildtrak ก็จริง แต่ถ้าต้องเป็น Wildtrak ต้องเป็นสีนี้ครับ สีส้มนี้ครับ Wildtrak แน่นอนครับ เส้นทางที่วิ่งครับ จะวิ่งผ่านลำธารน้ำที่มีโขดหินครับ ฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของความสูงของตัวรถ แล้วก็การเดินคันเร่งของคนขับนะครับ Everest Wildtrak จริง ๆ แล้วเป็นรถ SUV แบบครอบครัวหรือแบบ Family นะครับ ในเมืองนอกในต่างประเทศเขาใช้แบบนี้จริงครับ เขาเดินทางแบบนี้จริงเลยจะให้เห็นว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ดี หรือว่าในโหมด Mud and Rut เนี่ยมันใช้งานแล้วมันไปได้ดีขนาดไหน ในเส้นทางที่เป็นหินแบบนี้ครับ สิ่งที่น่ากลัวคือเรื่องของเนี่ยครับบันไดเท่านั้นเองครับ แต่มันก็คือการใช้งานคุณผู้ชมจะให้เห็นว่ามันไปได้ สบายๆนะครับ อีกหนึ่ง รุ่นครับนั่นคือ Ranger Raptor กับเครื่องยนต์ 2.0 ครับ ในโหมด Mud and Rut ครับ ตัว Ranger เครื่องยนต์ 2.0 Bi Turbo นะครับ ก็เป็นเครื่องบล็อกเดิมนะครับ ที่มาประจำการอยู่ในบอดี้ใหม่ ร่องน้ำนะครับ แต่ความได้เปรียบของ Raptor นั่นคือช่วงตัวที่มันกว้างกว่าชาวบ้านเขา ฉะนั้น ในการปีนป่าย หรือในการที่จะข้ามร่องหินน่ะมันจะไปได้ง่ายกว่า แล้วก็ตัวรถที่มันสูงกว่า ข้ามโขดหินได้สบายๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโขดหินหรือว่า rock crawl นะครับ Ranger Raptor เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ ดีเซล 2.0 Bi Turbo ที่มาอยู่ในบอดี้ Next Gen นะครับ ในเส้นทางออฟโรดเราจะเห็นเรื่องของสมรรถนะในสไตล์ออฟโรดที่มันได้บอดี้ที่กว้าง แล้วก็ ปีนป่ายได้สบายๆนะครับ station ในส่วนของ Ranger Raptor เครื่องยนต์เบนซิน 3,000 V6 ใน station นี้นะครับ มีทั้งโหมดที่เป็นโหมด Mud and Rut นะครับ มีทั้งโหมดที่เป็นแบบ Trail Control โหมดที่ใช้บ้าพลัง <laughs> หรือว่าโหมดที่ใช้ก็เรียกว่า Baja Mode จะได้ลองในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับ Track ใน Raptor V6 3.0 ลิตร 400 แรงม้า ใน station นี้เราจะได้เห็นว่าจะได้ใช้สมรรถนะเต็มที่ บนเส้นทางที่เป็นทรายแบบนี้ครับ ในรอบแรกก็ขับดูทางเบาๆไปก่อน ส่วนในรอบที่ 2 ก็เต็มคาราเบลได้เลยครับ แต่ว่าให้อยู่ในความปลอดภัยและอยู่ใน safety นะครับ จะมีทีม instructor อยู่ด้านข้างคอยแจ้งนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย
และทั้งหมดนี้นะคะ คือการสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่เหนือไปอีกขั้นในแบบ Ford Next Level Experience ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าบททดสอบครับกับ Ford Next Level Experience ครับ เรียกว่าวันนี้ Ford นะครับนำ3รุ่นย่อย เรียกว่าตะลุยแดนเมือง Sapa ครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหลังผมนะครับ Ranger Stormtrak ครับ เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานการปรับเปลี่ยนรูปแบบความอเนกประสงค์ในการเดินทางในลักษณะของ Adventure นี่ครับ ต้อง Ranger Stormtrak เลยครับ อีกหนึ่ง station ทางด้านฝั่งนู้นก็จะเป็น Everest ครับ Wildtrak ในส่วนของระบบที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาให้มีความลุยมากขึ้นนะครับ รวมไปถึง Raptor เครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo Diesel นะครับ อยู่ใน station เดียวกัน และไฮไลท์สุดท้ายที่ทางผมไปได้ทดสอบนั่นคือ Ranger Raptor ครับ เครื่องยนต์ 3,000 V6 ครับ 400 แรงม้ากับโหมดบาฮาเรียกว่าปล่อยพลังบ้าพลังกันให้เต็มที่เลยนะครับ เรียกว่าเป็น 3 รุ่นย่อยที่ทาง Ford ประเทศไทยครับ พาสื่อมวลชนมาทำการทดสอบที่เมือง Sapa ประเทศ Vietnam แห่งนี้ แล้วก็สมรรถนะในแต่ละรุ่นนั้น อยู่ที่คุณผู้ชมครับว่าจะเลือกเอาไปใช้งานแบบไหน หรือว่าตามความเหมาะสมแบบไหนนะครับ จะเป็นลักษณะ adventure เดินทางในสไตล์ของกระบะ Stormtrak หรือจะ Everest ครับสไตล์ครอบครัว หรืออยากจะบ้าพลังในสไตล์ของ Raptor อันนี้อยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกแล้วครับ วันนี้บอกได้เลยครับว่าสนุกสนานมากแล้วก็การทดสอบทำให้เห็นถึงสมรรถนะและโหมดการใช้งานทั้ง 3 รุ่นย่อยที่เปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับ อย่างไรก็ตามครับ ฝากคุณผู้ชมครับ กดติดตามครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Off Road TV ในการทำคลิปแบบนี้ แล้วก็อยากให้เห็นถึงสมรรถนะ อยากให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงระบบต่างๆ แล้วก็เขาเรียกว่าความบันเทิง แล้วก็การใช้งานต่างๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับ